เรื่องนี้หัวหน้ายามที่หมู่บ้านเล่าให้ฟัง ยามชัยเป็นยามทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่โรงงานน้ำตาลบริษัทหนึ่ง อยู่ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โรงงานน้ำตาลบริษัทนี้เป็นโรงงานน้ำตาลขนาดใหญ่ มีถึงสามโรงงานในบริเวณเดียวกัน เรียกกันตามลำดับก่อนสร้างว่าโรงงานที่หนึ่งโรงงานที่สอง และโรงงานที่สาม ยามชัยประจำอยู่ที่โรงงานที่หนึ่ง โรงงานน้ำตาลนี้จะมีสองหน้า คือหน้าเปิดหีบอ้อย ทำน้ำตาลทราย ก็จะอยู่ช่วงเดือนธันวาคมถึงมีนาคม ส่วนฤดูปิดหีบก็จะอยู่ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤศจิกายน ฤดูปิดหีบจะเงียบ ช่างแผนกต่างๆก็จะซ่อมอุปกรณ์ต่างๆที่ชำรุด ให้กลับมามีสภาพดีเพื่อรอถึงหน้าเปิดหีบในฤดูต่อไป หน้าปิดหีบนี้ทางโรงงานจะต่อแสงสว่างเฉพาะชั้นล่างของตัวโรงงาน ทำให้ยามพอมองเห็นทางเวลาที่เดินออกตรวจตราความเรียบร้อยเท่านั้น ส่วนชั้นบน ซึ่งเป็นชั้นสองและชั้นสามจะปิดไฟหมด ฤดูปิดหีบนี้จะเงียบยามของโรงงานจะมียามลงละสองคน คนละกะกะเช้าเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ส่วนกะกลางคืนหกโมงเย็นก็จะเลิกเจ็ดโมงเช้า วันอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนกะกันครั้งหนึ่งเพื่อสลับกันอยู่เช่นนั้น มีเรื่องเล่าชวนพิศวงจากการเล่าของยามหลายรุ่น เวลาเข้ากะกลางคืนทุกคนจะเล่าคล้ายกันหมด โดยเฉพาะที่โรงงานที่หนึ่ง ตอนดึกๆหลังเที่ยงคืนไปแล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ จะมีเสียงเหมือนมีคนนับสิบคนพูดคุยพึมพำกัน แต่จับใจความไม่ได้ เสร็จจากเสียงคุยกันแล้วจะมีเสียงเหมือนมีคนเอาค้อนเคาะเหล็ก หรือตีเข้ากับท่อเหล็กขนาดใหญ่ ซึ่งบนชั้นหนึ่ง ชั้นสองและชั้นสามจะมีท่อเหล็กขนาดใหญ่ ที่แผนกช่างต้มช่างเคี่ยวน้ำตาล จะถอดออกมาซ่อมกองไว้มากมาย เสียงเคาะหรือตีจะดังโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างดังลั่นไปหมด พอเงียบเสียงลง ทีนี้ก็จะเหมือนกันกับการเอามือกำหัวน็อตเหล็ก ซึ่งแผนกช่างต้มช่างเคี่ยว จะถอดหัวน็อตเหล็กกองไว้ เหมือนคนกำน็อตทีละหลายๆตัวแล้วขว้างไปกระทบกับท่อเหล็กดังกล่าวลั่นไปหมด ยามที่อยู่กะกลางคืน ยามประเภทกลัวผีถ้าเจอแบบนี้แล้วจะลาออกไปกันหมด ยามชัย ยามชัยไม่กลัวผี จึงได้ ไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่น่ากลัว
อ่านเลย
เพราะยามชัยเจอเหตุการณ์อย่างที่เล่าข้างต้นมาหมด คืนนั้นเป็นคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเวียนมาอีกที เขาเดินตรวจชั้นล่างของโรงงานที่ชั้นหนึ่งไปเรื่อยๆ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินอยู่ แต่ข้างหลัง เขามองไม่เห็นหน้าผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นนุ่งโจงกระเบนมีผ้าสบายเฉียง เกล้าผมมวยที่เรียกว่าทรงดอกกระทุ่ม ยามชัยซึ่งไม่กลัวผีอยู่แล้ว เกิดอยากรู้อยากเห็น ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเดินไปไหน จึงได้เดินตามไปห่างๆ หญิงคนนั้นเดินไปเรื่อยๆ พอไปถึงตรงที่ช่างไฟฟ้าอบมอเตอร์ ที่นำมอเตอร์มาล้างให้สะอาด แล้วนำกลับเข้าไปอบแห้งให้สนิท หญิงคนนั้นก็เดินหายลับไป คนรุ่นเก่าที่บุกเบิกกลางป่าโคนต้นไม้ใหญ่ บุกเบิกถางพงต้นไม้ย่านนี้ ก่อนที่จะสร้างโรงงาน พวกเขาเจอศพที่ถูกทิ้งไว้ในป่า เหลือแต่โครงกระดูก สามถึงสี่ โครง ทั้งๆที่ที่นี่ไม่ใช่ป่าช้า สันนิษฐานว่าคงจะถูกฆ่าจากที่อื่นมา แล้วนำมาทิ้งไว้บริเวณนี้ ซึ่งไม่ทราบว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ ยามชายเป็นคนไม่กลัวผี จึงได้รับความนิยมจากโรงงานในย่านนั้นเป็นอย่างมาก พอดีมีคนรู้จักกันเป็นยามอยู่ในโรงงานน้ำตาลอีกบริษัทหนึ่ง ข่าวว่าโรงงานนี้ยามจะอยู่ไม่ทน เพราะมักจะโดนผีหลอก จึงได้มาชวนเขาไปเป็นยาม และเขาจะได้ค่าตอบแทนมากกว่าที่อยู่โรงงานเดิมมาก เมื่อเขามาเป็นยามที่โรงงานนี้ได้ไม่กี่วัน ก็ต้องเข้ากะกลางคืน คืนที่สองเท่านั้น ตอนตีสองกว่าๆ ขณะเดินตรวจภายใน ซึ่งโรงงานกว้างมาก เขาได้เห็นยามคนหนึ่งกำลังยื้อแย่งของอะไรบางอย่างกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ยื้อยุดฉุดกระชากกอดปล้ำกันอย่างอุตลุด แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เจ้าวัตถุที่ยื้อแย่งกันเกิดระเบิดขึ้น เศษชิ้นส่วนของร่างกายทั้งสองคนได้กระเด็นกระจัดกระจายไปรอบทิศทาง ยามชายตกตะลึงอยู่พักใหญ่ จากนั้นจึงได้ไปตามยามที่อยู่กะกลางคืนด้วยกัน แล้วเล่าเรื่องที่เจอให้ยามอยู่คู่กันฟัง จากนั้นก็มาดูที่เกิดเหตุ แต่พอมาถึงสิ่งที่พบ กลับไม่เจออะไรเลย ไม่มีอะไรผิดปกติ ยามชายต้องขยี้ตา เพราะเศษชิ้นส่วนของร่างกายทั้งสองคนนั้นไม่มีเลยแม้แต่ชิ้นเดียว เพื่อนยามได้พูดว่า เอ้ย ไอ้ชัย แกเจอผีหลอกเขาแล้ว รุ่งเช้าเขาได้ไปเล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้หัวหน้ายามฟัง ซึ่งหัวหน้ายามเป็นคนท้องที่ เมื่อหัวหน้ายามรับฟังแล้วถึงกับบ่นพึมพำไอ้ยับเอ้ยไอ้ยับเอาอีกแล้วนะเว้ย ทุกคนก็สงสัยสิ่งที่หัวหน้ายามพึมพำขึ้นมา และหัวหน้ายามก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่เป็นที่มาที่ไปของเรื่องนี้ถึงความกระจ่างชัด นายพายัพเคยทำงานที่โรงงานนี้แต่นิสัยชอบทำตัวเป็นนักเลง จึงถูกทางผู้บริหารของโรงงานเรียกให้ไปพบในออฟฟิศ ทางผู้บริหารมีมติไล่ออกจากงานทันที ต่อมา นายพายัพซึ่งพกพาความแค้นที่สุมอยู่ในอก เพราะถูกไล่ออกจากงาน ทำให้ได้รับความอับอาย เขาได้พกพาลูกระเบิดชนิดทำลายร้ายแรง กะว่าจะเอาไปปาใส่ฝ่ายบริหารในออฟฟิศของโรงงาน ซึ่งมีนับสิบคน ที่ผู้บริหารนั่งอยู่ในนั้น ยามรักษาการเห็นเข้าไม่ยอมให้นายพายุเข้าไป แต่เขาจะเข้าไปให้ได้จึงเกิดการยื้อแย่งลูกระเบิด ยื้อยุดขุดกระชากอยู่พักหนึ่งลูกระเบิดก็ได้เกิดระเบิดเสียงดังสนั่น เศษชิ้นส่วนของร่างกายทั้งแขนและขา รวมทั้งอวัยวะภายในหัวใจตับไตไส้พุงกระเด็นกระจัดกระจายไปรอบทิศทาง ไม่รู้ชิ้นส่วนของใครเป็นของใคร หลังเกิดเหตุไทยมุงต่างก็มาดูกันเห็นภาพอันสยดสยอง ต่างคนก็กินข้าวไม่ลง บางคนถึงกับเลิกกินต้มเครื่องในไปเลย ผีตายโหงของนายพายัพกับยามที่ตายพร้อมกันนี้เฮี้ยนมากวันดีคืนดีจะปรากฏภาพแบบนี้ให้ยามที่มาใหม่ ที่ไม่เคยรู้เรื่องราวแบบนี้มาก่อนเห็นเป็นประจำทุกราย และนี่คือประสบการณ์ขนหัวลุกที่หัวหน้ายามของหมู่บ้านเล่าถึงประสบการณ์ของยามชัยซึ่งเป็นเพื่อนเขาได้เจอเจอมา ปัจจุบันนี้ ยามชัย ยังคงรักในอาชีพความเป็นยามของเขาอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง